และวันนี้เราจะมาแนะนำซุ้มที่คนชอบเยอะที่สุด 2 ตัวนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวที่ 1 ซุ้มตัวนี้นะคะ เป็นซุ้มที่ทำมาจากแผ่นเมทัลชีทสีเหลืองซุ้มบล็อก ตัวหน้าต่างของซุ้มตัวนี้เป็นหน้าต่างบานพับสามารถเปิดออกได้ 3 ด้าน ด้านในนะคะ จะมีซิงค์ล้างของและชั้นวางของให้ตัวประตูจะอยู่ทางด้านหลัง ส่วนพื้นของเราทำมาจากพื้นซีเมนต์บอร์ดหนา 15 มิลรับรองถูกอกถูกใจคนช่วงนี้มาก ด้วยขนาดสีสันและราคาถูกทำให้ซุ้มตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เข้าถึงง่ายมากค่ะ และต่อมาเป็นซุ้มตัวที่ 2 ซุ้มตัวนี้นะคะ เหมือนกับซุ้มตัวแรกทุกอย่างยกเว้นสีและมีโซ่ตรงหน้าต่าง ตัวบาร์ไม้ของซุ้มตัวนี้เป็นบาร์ไม้ต่างระดับ ซุ้มตัวนี้เป็นซุ้มสีเขียวสดบอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าถูกใจแอดมินมาก ซุ้มตัวนี้มีอุปกรณ์ครบครันเพราะด้านในซุ้มมีทั้งซิงค์ล้างของและชั้นวางของ ตัวประตูจะอยู่ทางด้านหลังแล้วติดฉนวนกันความร้อนให้ด้วย ตัวบาร์ไม้ของเราก็ทำมาจากวัสดุคุณภาพดี และที่สำคัญเรายังพ่นเคลือบให้อีก และหากท่านใดสนใจซุ้มสวยๆราคาถูกคุณภาพดีต้องที่นี่ค่ะ ถูกและดีต้องที่ ONE SHOP